ก็สวัสดีนะครับ เพื่อนๆ วันนี้ก็ จริงๆอยากจะมาอัปเดตแตงโมให้ดูนะครับ ก็อายุ สี่สิบ วัน ขาตั้งกล้องก็ไม่ค่อยดีนะครับ ลมพัดก็จะลม วันนี้ลมค่อนข้างแรงนะครับ ถึงเที่ยงแล้ว ก็ เออ ที่จะ มาคุยครับ ก็คือ ก็ก็อยากจะเปิด หน้าเปิดตัวนิดนึง เพราะว่า เอ่อ ผู้ติดตามก็ หนึ่งร้อยหกสิบห้า คนแล้วนะครับ ทำมาเกือบเดือนแล้ว YouTube ก็ ถือเป็นการเปิดเปิดหน้านะครับ เพราะว่าคลิปก่อนๆก็ไม่ค่อยเห็นหน้ากันนะครับ ก็วันนี้มีประเด็นอะไรมาคุยกันนะครับ ก็คือ แตงโมที่เราปลูกกับ สวนมันเนี่ยได้อายุ สี่สิบ วันแล้วนะครับ แล้วคราวนี้ ก็มีปัญหา ที่จะมาพาให้เพื่อนๆไปดูกันนะครับ ก็คือ เอ่อ ในสวนเนี่ยก็คือ แตงโมเริ่ม เริ่มจะตายครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ คือ ติดลูกแล้วล่ะครับ แต่ว่า ก็เริ่มมีตายให้เห็นก็คือเถาเถาเถาของแตงโมนะครับก็ตายแห้งตายไปเฉยๆครับ ทั้งที่ติดลูกอยู่นะครับ ก็อาจจะมีหลายสาเหตุนะครับ แต่รายละเอียดลึกๆก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกัน ในแปลงนะครับ อันนี้ก็อยากจะมาคุยกับเพื่อนๆนะครับว่า เออเป็นมายังไงอะไรอย่างนี้นะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คือ ผมก็ เป็นคนโคราชนี่แหละครับ ก็เกิดเกิดที่นี่โตที่นี่นะครับ แต่ว่าไปทำงานอยู่ กรุงเทพแล้วก็ย้ายมาสระบุรีซะ ตั้งแต่อายุ ยี่สิบครับ ก็เป็นเวลาสักสามสิบปีมาแล้วครับ สามสิบกว่าปีครับ ตอนนี้ก็อายุห้าสิบกว่าแล้ว ก็คือ ก็เลยตัดสินใจว่าจะเกษียณอายุมาอยู่ที่บ้านนะครับ เพราะว่า ด้วยสุขภาพที่ไม่ค่อยดีด้วยนะครับ ก็คือเป็นมีโรคหัวใจนะครับ ทำงานมา อยู่ ใน ระบบของการ ทำโรงงานนะครับ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ทำงานแบบเป็นข้าราชการหรือเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็คือถ้าเราทำงานโรงงานเนี่ย มันก็จะมีการเข้ากะเข้าอะไรนะครับ แล้วเราก็ ทำให้เรากินข้าวกินอาหารอะไรเนี่ยไม่เป็นเวลานะครับ บางทีเราก็กินกลางคืนมั่งอะไรมั่งครับ กินตอนดึก แล้วก็ พอเราเป็นโรคหัวใจเนี่ย เราก็เหมือน แล้วก็มีโรคเบาหวานด้วยมีอะไรด้วย ก็เลยทำให้เรา เหมือนกับดูแลสุขภาพตัวเองไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่ากินไม่เป็นเวลาเวลานะครับ เพราะว่าเราก็ทำงานไม่เป็นเวลาเวลาเหมือนกัน เราทำงานสามกะนะครับ สามผัดก็คือ ก็จะมีเข้าช่วงเช้ามั่ง อีกอาทิตย์นึงก็เข้าบ่าย แล้วก็เข้ากะดึกนะครับ ทำงานวันละแปดชั่วโมง แต่จริงๆเลยก็คือ เราทำจริงๆก็ แทบจะวันละสิบหกชั่วโมงนะครับ เพราะว่า ค่อนข้างที่จะ ต้องต้องทำ โอ ที ทำอะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อให้มีรายได้มา เยอะพอจะใช้จ่ายในครอบครัวนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่า เออ ถ้าอยู่ถึงเกษียณเนี่ย สุขภาพน่าจะย่ำแย่ลงกว่านี้อีกนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าเราจะออกมาอยู่บ้านนะครับ ด้วยมีเงินเก็บเล็กๆน้อยๆ แล้วก็จะกลับมาอยู่บ้านนะครับ ก็ตัดสินใจเมื่อสัก สองสาม ปีที่แล้ว แล้วก็เราก็เริ่ม กลับมามาสร้างบ้านมา มาซื้อมาเตรียมอุปกรณ์เตรียมอะไรนะครับ คือ คือไม่ได้ว่า ออกมาเลยทันทีทันใดนะครับ ก็คือค่อยๆ ค่อยๆสะสมเครื่องมือในการทำการเกษตรอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มาทำบ้านด้วย หลังจากนั้นเราก็มาลาออกเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็คือตอนปีใหม่ปีที่แล้ว ปีหกหก แล้วเราก็เริ่มลงมือทำปีนี้เป็นปีแรกที่จริงจังนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นสองปีที่แล้วเราก็เริ่มมาทำกันแล้วนะครับ ก็คือ มาทำไร่มันนี่แหละครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับ เอ่อ การทำไร่มันเนี่ย เนื่องจากว่าครอบครัว มีพื้นฐานที่ทำกันอยู่ก่อนนะครับ ก็เลย พอจะทำได้นะครับ แล้วก็ ที่ทางมันก็เหมาะสำหรับการทำไร่มันนะครับ เราก็เลย เอ่อ ตัดสินใจว่าเราจะปลูกมันกันนะครับ ก็มาลองปลูกกันอยู่สองปีก็ผลผลิตก็ดี ครับ พอเราคิดว่าพออยู่ได้แล้วนะครับ เราก็เลยตัดสินใจลาออกมา มาแล้วปีนี้ก็คือมาเริ่มทำ มันน้ำหยดนะครับความจริงมันน้ำหยดเนี่ยทำตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับปีแรกนะเป็นมันธรรมดานะครับ มาปีนี้ก็เนื่องจากว่าเรามีแหล่งน้ำเพียงพอแล้วเราก็ มาทำมันน้ำหยด แล้วมาปีนี้ แล้วก็ทำมันน้ำหยดอีกครับเป็นปีที่สอง แล้วก็ คิดว่าเอ๊ะถ้าเราปลูกแตงโมผสมไปกับมันน้ำหยดเนี่ยจะดีไหม ซึ่ง ตอนช่วงต้นๆก็ดีนะครับ แตงโมก็สวยดีนะครับ แล้วก็เอ่อ เหมือนจะจะไปได้สวยนะครับคือหลักๆเลยเราไม่ได้ต้องการผลผลิตจากแตงโมนะครับถ้าดูในคลิปต้นๆนะครับเราก็จะบอกไว้แล้วนะครับว่า เราต้องการเพียงแค่ อยากจะได้เป็นค่าเมล็ดพันธุ์คืนแล้วก็ ค่าสายน้ำหยด อะไรเงี้ยช่วยในการลดต้นทุนนิดหน่อยนะครับ คือ อยากได้แตงโมสักนิดๆหน่อยๆก็คือสักหมื่นสองหมื่นเนี่ยเราก็โอเคแล้วครับพอใจแล้ว แต่คราวนี้ ผลลัพธ์มันไม่ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือเรานะใหม่ ใหม่กับการที่จะมาปลูกแตงโมนะครับเราไม่เคยปลูกเลยปีนี้เป็นปีแรกที่เราปลูกนะครับ เดี๋ยวไปดูกันที่แปลงนะครับแตงโมอายุสี่สิบวันเนี่ย หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ครับมาดู ที่สวนกันนะครับก็คือ อันนี้เป็น มันน้ำหยดนะครับแล้วก็แตงโมนะครับอายุสี่สิบวันนะครับ มาดูกันว่าเป็นสภาพอาการยังไงนะครับ มันนะโอเคครับมันสวยมากเลยครับ แต่ แตงโมเนี่ยบอกได้เลยว่า ไม่ได้แน่ครับไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าครับ ดูอาการนะครับ นี่จากต้นที่เคยสวยๆที่ถ่ายให้ดูนะครับ ในช่วงที่เราถ่ายแรกๆนะ น้องเริ่มตายแล้วครับ ทั้งที่ติดลูกนะครับ นี่ครับแตงโมก็ ลูกก็โตพอสมควรนะครับ แต่เถาเริ่มตายแล้วครับ ก็มีบางที่ที่พอจะ พอจะกินได้มั่งนะครับพอจะได้กินมั่งนะครับ ก็มีอยู่ แต่ส่วนมากก็คือเริ่มเริ่มเริ่มตายนะครับ ไม่น่าจะรอดถึง ตอนตอนที่ลูกโตนะครับ นี่นะครับแตงโม ลูกก็โตประมาณนี้นะครับ แล้วเถานั้นนะครับดูดูนะครับ นะครับเหี่ยวตายหมดแล้วครับ เออ เราก็ พยายามแล้วนะครับพยายามมากเลย แต่ด้วยความที่เราเป็นมือใหม่นะครับ ก็เลย ไม่แน่ใจว่า เราไปผิดพลาดประการใดหรือเปล่านะครับเราก็ทำ ตามที่เราคิดว่ามันดีที่สุดแล้วนะครับ แต่ผลลัพธ์ก็คือ พอติดลูกนะครับนี่น้องเริ่มตายมาตอน เอ่ออายุสามสิบห้าวันครับ เนี่ยที่เห็นเห็นว่าเริ่มตายตายลงตายลงเนี่ยประมาณห้าวันนะครับ ก็เริ่ม ใกล้จะหมดสวนนะครับ ไม่ได้กินแน่นอนครับ เพื่อนๆลูกนี้ก็โตไหมครับ ถ้าเทียบกับฝ่ามือก็ ก็โตพอสมควรนะครับอาจจะได้กินสักลูกสองลูกก็ยังดี แปลงนี้หกไร่นะครับ ก็คือ น่าน่าจะตายทั้งหมดนะครับถึงจะให้น้ำมา อะไรมาก็คงไม่รอดนะครับแต่แต่เราก็ยังให้ปกตินะครับ ให้น้ำใส่ปุ๋ยพ่นยา เพราะว่าหลักๆเลยอ่ะเราต้องการที่มันสำปะหลังนะครับ การพ่นยา ฆ่าเพลี้ยอะไรเนี่ยก็จะช่วยเรื่องของโรคใบหยิกใบด่างนะครับในมันสำปะหลังนะครับ แล้วก็การใส่ปุ๋ยก็ โอเคนะครับเราก็ต้องใส่ เพราะว่ามันก็ต้องการปุ๋ยเหมือนกันครับ เนื่องจากที่เราไม่ค่อยดีนะครับ เป็นลูกรัง เนี่ยครับ เป็นดินลูกรังเลยครับ อันนี้อาจจะเกี่ยวกับ ดินด้วยนะครับ ที่ทำให้แตงโมเป็นแบบนี้ เอ่อเมื่อวาน เมื่อเมื่อวานเมื่อวานก่อนเนี่ยครับสองวันที่แล้ว เราเห็นเริ่มตายปุ๊บเราก็เลยไปดูที่สวนที่เขาปลูกกันประจำนะครับก็คือไม่ห่างจากบ้านนะครับ ห่างจากบ้านไปสักยี่สิบกิโลก็ไปดูสวนเขานะครับ แตงโมเขาสวยมากเลยครับ แล้วเราก็ ไปถามเขาอะไรเขาเงี้ยเอารูปที่เราถ่ายไปให้เขาดูนะครับเขาก็บอกว่า มันโดนเพี้ยไฟ แล้วก็มีไวรัสมีอะไรเข้ามาเกี่ยวด้วยก็คือเพี้ยไฟนั่นแหละครับนำไวรัสเข้ามา ก็เลยทำให้เถามันตายนะครับ ถึงติดลูกได้ก็ อาจจะพอได้กินนะครับแต่ขายคงไม่ได้ขายนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่เราปลูกผสมไปกับแปลงมันเนี่ยครับแปลงมันสำปะหลังเนี่ย ถึงเราจะรดน้ำดีขนาดไหนนะครับแตงโมก็สู้มันไม่ได้ครับ เพราะว่าระบบการหากินของ ต้นมันเนี่ย หากินเก่งกว่าครับระบบรากเขาดีกว่า แตงโมนะครับ แล้วการที่มันบังแสงอย่างนี้นะครับ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้แตงโมเนี่ยไม่เจริญเติบโตเต็มที่นะครับ เอ่อก็มีอยู่แปลงหนึ่งนะครับที่คุยกันนะครับเขาก็บอกว่า ขนาดเขาปลูกแตงโมใกล้ๆกับแปลงมันนะครับ ไอ้แถบที่อยู่ใกล้แปลงมันเนี่ยก็คือ ผลผลิตจะไม่ค่อยดีนะครับถึงจะไม่ตายแต่ก็ผลผลิตไม่ดีนะครับ อันนี้เราปลูกปนเข้าไปในแปลงมันเลยนะครับ มันก็เลยมีปัญหาว่า พอมันโตเต็มที่นะครับตอนช่วงนี้นะครับก็คืออายุเขาเท่ากันนะครับสี่สิบวันเหมือนกัน มันอาจจะมากกว่าสองวันนะครับ ระบบรากของมันเนี่ยทำงานเต็มที่แล้วเริ่มหาอาหารแล้ว คราวนี้ เขาก็จะแย่งอาหารจากแตงโมนะครับ ก็ทำให้เถาแตงโมเนี่ย ตายได้เขาคาดการณ์อย่างนั้นนะครับ แต่จริงๆเลยเป็นยังไงไม่ไม่มั่นใจนะครับ นี่ก็เป็น ส่วนหนึ่งนะครับผลงานหนึ่งของผมนะครับที่ล้มเหลวอีกแล้ว แฟนก็บ่นนะครับ ว่าลงทุนไปเยอะเลยแต่ลงทุนแปลงนี้ลงทุนเม็ดแตงโมไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ส่วนปุ๋ยที่เราใส่เนี่ย เราก็คิดว่ามันเนี่ย ได้แต่ไปเต็มๆเลยนะครับเพราะว่ามันอายุสี่สิบวันนะครับดูครับ มัน โตมากเลยครับสวย แล้วก็สะอาดนะครับปลอดโรค ก็เลย มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับว่า เออ ถ้าเพื่อนๆอยากจะปลูก แตงโมผสมกับมันเนี่ยให้ดู แปลงเราเป็นตัวอย่างนะครับว่า จะไหวหรือเปล่าครับ อันนี้มีปัญหาเรื่องกามาจิกกินด้วยนะครับ นี่ครับ อีกาก็เยอะครับ เพื่อนๆจะแก้ปัญหายังไงครับถ้ามีอีกานะครับแถวบ้านผมก็ มีอยู่ฝูงนึงใหญ่ๆเลยครับ ไล่จิกกินนะครับ ผมก็ไม่รู้จะยิงมันยังไงครับไล่มันก็ไม่ไปนะครับ มีอีกามากินด้วย ก็เลยคิดว่า คงไม่ประสบผลสำเร็จแล้วครับแตงโมผสมกับมันเนี่ยพอพอมันโตปุ๊บแตงโมมีอาการทันทีเลยครับ ก็ฝากให้เพื่อนๆ ที่ คิดจะปลูกนะครับถ้าเป็นมือใหม่เนี่ย ก็ไม่ควรจะปลูกเยอะนะครับลองศึกษาดีๆนะครับแตงโมนะครับ เอ่อ ที่เขาบอกว่าง่ายๆง่ายๆแตงโม เอ่อ แตงโมน้ำหมอกอะไรอย่างเงี้ยครับคืออย่างนั้นน่ะที่เขาอาจจะดีมากเลยนะครับคือเหมาะสำหรับการปลูกนะครับ แต่ถ้าที่ไม่ดีนะครับไม่ได้เหมาะ สำหรับการเพาะปลูกจริงๆนะครับก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆทำนะครับเสียเงินเปล่าครับ เนี่ยเถาเนี่ย เนี่ยก็เริ่มตายอย่างนี้นะครับเยอะเลยครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เรียบร้อย ดูราก ระบบรากแค่นี้นะครับสู้สู้มันไม่ได้ครับถามว่าดิน มีความชื้นไหมมีความชื้นนะครับดินเปียก นะครับ ดินมีความชื้นอยู่นะครับเพราะว่าเรารดน้ำมาทุกสามวันนะครับ ฉีดพ่นยาปกติเออแล้วก็มีอีกแปลงหนึ่งนะครับบอกว่าถ้าจะเอา จะเอาเพี้ยให้อยู่เนี่ย ให้ใช้แบบสะพายหลังนะครับเป็นเครื่องสะพายหลังนะครับแล้วก็ใช้คนเดินฉีดพ่นนะครับ เพราะว่าใช้เครื่องใช้รถไถเนี่ยมัน มันไม่ไม่เปียกชุ่มพอนะครับ คราวนี้ ด้วยผมเนี่ย เออไม่สามารถจะฉีดแบบระบบ ใช้เป้สะพายหลังได้นะครับเพราะว่า แบกไม่ไหวจริงๆยอมรับนะครับว่าแรงไม่ถึงนะครับ แล้วก็จะจ้างคนงานมาฉีดก็ มันก็เป็นต้นทุนอีกนะครับ ผมก็ไม่อยากจะลงทุนอะไร เยอะนะครับ แค่ปลูกมัน เนี่ยโอเคฉีดยาฆ่าหญ้าผมพอฉีดได้อยู่นะครับ แต่ถ้าจะให้มาแบกเป้ฉีด ฆ่าเพี้ยทุกสามวันอย่างเงี้ยโอ้โหไม่ไหวครับผมก็ทำไม่ได้นะครับ ผมใช้รถไถฉีดพ่นเนี่ยเขาก็บอกว่ามันมันไม่ละเอียดพอนะครับ ถึงเราจะดูว่าน้ำยามันกระจายทั่วแปลงจริงนะครับแต่ว่ามันไม่เปียกชุ่มนะครับ เราไม่สามารถจี้ไปตรงบริเวณยอดมันได้นะครับ อันนี้ก็เป็น อีก หนึ่งเหตุผลนะครับที่ที่ทำให้แตงโมเราตายนะครับ ก็เป็นทั้งเพี้ยไฟแล้วก็เป็นทั้งที่มัน แย่งสารอาหารกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปนั่งคุยกันสรุปนะ ก็ กลับมานั่งคุยกันในร่มดีกว่า ร้อนเหมือนกันครับ นี่ก็เที่ยงพอดีนะครับช่วงนี้ เจ้าเครื่องฉีดยาติดท้ายรถไถเนี่ยไม่เหมาะสำหรับ แตงโมนะครับ พี่พี่พี่สวนที่เราไปดูครับ เขาบอกมา ว่า มันไม่ละเอียดพอนะครับ แต่ผมก็ ก็คงไม่ปลูกครับ เที่ยวเที่ยวหน้า เที่ยวหน้าก็คงไม่ปลูกแตงโมครับ เพราะว่า เอ่อถ้าจะปลูกก็ปลูกไว้กินเองในในแปลงเล็กๆนะครับ เพื่อเรียนรู้ หาประสบการณ์อีกสักพักหนึ่งนะครับ แต่เป็นพืชที่น่าสนใจไหมครับ เป็นพืชที่น่าสนใจครับ เพราะว่าอายุสั้นนะครับ เอ่อการปลูกมันเนี่ยใช้เวลานานมากนะครับ หกเดือน ปีหนึ่งนะครับ จึงจะได้ผลผลิตนะครับ หกเดือนเนี่ยขุดได้ไหมครับ มีหัวครับ ขุดได้ แต่แป้งไม่มีนะครับ ก็ต้องไปขายมันรวมนะครับ ราคาโรงแป้งตอนนี้อยู่ที่ สี่บาทยี่สิบ ยี่สิบห้า นะครับ ณ เดือนมกรานะครับ ตอนนี้ปลายปลายเดือนเนี่ย สี่บาทยี่สิบห้า แป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันหกเดือนเนี่ย เอ่อ ทำแป้งได้สัก ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่ก็เก่งแล้วครับ ก็ ถ้าเราขุดเราก็ต้องไปขายมันรวมนะครับ ขายมันรวมก็จะได้สักสองบาทกว่าๆ สองบาทเจ็ดสิบ สองบาทแปดสิบ นะครับ ได้ค่าเหยียบเบรกด้วยอะไรด้วยก็น่าจะถึงสามบาทนะครับ สามบาท ถามว่าถ้าเรา ขุดเลย ถ้าเราร้อนเงิน เราขุดเลยเนี่ยก็ เอ่อ ก็จะเป็นต้น ก็ได้เงินมาใช้เร็วนะครับ แต่เราก็ต้อง มาปลูกใหม่นะครับ ต้องมาไถเตรียมที่ใหม่ ต้องมาวางนะสายน้ำหยดใหม่ ต้องมา อะไรหลายๆอย่างนะครับ ต้องเริ่มต้นใหม่เลย กับ เก็บเอาไว้เลยนะครับ เก็บเอาไว้ที่ แปดเดือน เก้าเดือน สิบเดือนนะครับ สิบเอ็ดเดือน สิบสองเดือน แล้วแต่ว่า เราจะ ทนได้นานแค่ไหนนะครับ เพราะว่ามันจะมีปัญหาของเรื่องของ เอ่อ หัวมันเน่านะครับ มา มาเกี่ยวด้วยนะครับ ถ้ามันเริ่มเน่าเนี่ยไงก็ต้องขุดนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่วิธีการที่เราจัดการนะครับ แล้วก็สภาพของแปลงนะครับ ถ้าไว้ถึงสิบเดือนเนี่ยก็ โอกาสที่แป้งจะสูงถึง ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้ ถ้าได้สัก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้สัก สามบาทเจ็ดสิบ สามบาทแปดสิบ เนี่ยก็ อื้อหือ ก็ได้หลายตังค์นะครับ ไร่หนึ่งก็ มีหลายหมื่นอยู่ครับ ก็จะคุ้มสำหรับการลงทุนนะครับ แต่ เราก็ได้ลองแล้วนะครับถือว่าเราได้ได้ลองทำอะไรใหม่ๆดูนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ลองเนี่ยเราก็ไม่มีทางรู้หรอกครับดู อย่างเดียวเห็นเขาทำกันอย่างเดียวอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ลงมือทำนะครับ ถึงมีองค์ความรู้ก็จริงนะครับ เรารู้มาครับแต่รายละเอียดปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆเนี่ย สำคัญมากนะครับไอสิ่งที่เขา ทำให้ดู แล้วไม่หมดนะครับมันก็ จะมีปัญหา เหมือนเหมือนของของแปลงของผมเนี่ยครับซึ่ง ถามว่าผมผมรู้จริงไหมผมรู้ไม่จริงนะครับถ้าผมไม่ลงมือทำผมไม่มีทางรู้ปัญหาของ ของแตงโมทั้งหมดนะครับ แต่มันนะโอเคครับเพราะ เราเคยปลูกกันมาสองสาม รอบนี้เป็นรอบที่สามนะครับ แล้วก็พ่อแม่พี่น้อง เราก็ปลูกกันอยู่นะครับ แล้วผมก็ โตมากับสวนมันนะครับก็คือตั้งแต่เด็กๆเลยเราก็วิ่งเล่นอยู่ในสวนมันนี่นะครับ จนไปทำงานในกรุงเทพนะครับก็ ทำให้ วิถีชีวิตเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับกลับมาเริ่มต้นใหม่ก็ดู ว่ามันไม่ได้ยากอะไรนะครับแค่แค่ กลับมารื้อฟื้นนิดๆหน่อยๆนะครับ ปลูกเมื่อก่อนเมื่อสามสิบปีที่แล้วปลูกยังไงเดี๋ยวนี้ก็คล้ายใกล้เคียงกันนะครับ แล้วผลผลิตก็โอเคครับ เรามาทำปีแรกๆเราก็ได้ ปีแรกที่เราทำนะครับเราทำมันได้ไร่ละสามตันนะครับ สามตันกว่าๆไม่ถึงสี่ตันนะครับ ค่าเฉลี่ยนะครับ มาปีที่สองเนี่ย เราก็เริ่ม มาใส่ปุ๋ยเป็นรอบระยะเวลาที่ถูกต้องขึ้นนะครับก็ได้มาเป็น สี่ตันสามตันมีสี่ตันบางแปลงนะครับ คือไม่ได้ทุกแปลงนะครับ แต่เฉลี่ยแล้วก็คือ สี่ตันนะครับในแปลงที่ไม่ได้ใช้สายน้ำหยดนะครับ แต่แปลงที่ใช้สายน้ำหยดเนี่ย เออเราเราปีที่แล้วเราทำแค่แปลงเดียว ปีนี้มีสี่แปลง ก็ทำหมดทั้งสี่แปลงเลย ปีที่แล้วเราทำไปแปลงหนึ่งแปลงที่ใช้สายน้ำหยดได้ถึงหกตันนะครับต่อไร่ อันนี้ก็คุ้มคุ้มต่อการลงทุนนะครับเราก็เลยตัดสินใจว่าปีนี้เป็นเป็นสายน้ำหยดทั้งหมด แต่ด้วยน้ำที่เรามีนะครับข้อจำกัดเรื่องน้ำเนี่ยครับ ทำให้เราทำได้ปีนี้ทำได้แค่สิบสี่ไร่นะครับ เพราะว่ามากกว่านี้ก็น้ำก็จะไม่พอนะครับ แล้วก็ หลังจากนี้ก็คอยดูกันนะครับว่า เอ่อถ้าถ้าได้หกตันเหมือนเหมือนปีที่แล้วก็โอเคครับสามสิบสี่ไร่เนี่ยถ้าได้ไร่ละหกตันก็น่าจะ สิบไร่ก็หกสิบตันเนาะ สิบไร่ก็หกสิบตัน แล้วก็อีกสี่ไร่ก็สี่ สี่ สี่ สิบหก เจ็ดสิบตันประมาณประมาณเจ็ดสิบตันได้สักเจ็ดสิบตันนี่ก็พอพออยู่พอกินนะครับในปีปีหนึ่งนะครับ ถ้าถ้ามันได้นะครับ <laughs> ถ้ามันเหมือนแตงโมก็อ๋อปวดหัวเลยครับ อาจจะต้องกลับไปทำงานโรงงานอีกหรือเปล่าแต่คงไม่ได้แล้วครับเพราะว่า อายุปานนี้แล้วครับอายุห้าสิบหกจะห้าสิบกว่าแล้ว ก็คงทำได้แค่นี้แหละครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ดูจนจบนะครับเพราะว่าคลิปนี้ก็ยาวนิดนึง แล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่มัน บันเทิงตาสักเท่าไหร่นะครับให้ดู แตงโมตายนะครับ ดูความล้มเหลวของผม แต่ก็สู้นะครับผมก็สู้นะครับเพราะว่าแตงโมเป็น เป็นเหมือนของหวานนะครับอาหารเสริม ทำเพื่ออยากรู้ว่ามันจะได้ผลยังไงนะครับก็ลงทุนไปทั้งหมดเกี่ยวกับแตงโมเนี่ย เอ่อ พันพันห้าพันหกพันหกพันนะครับหกพันบาทสำหรับเมล็ดพันธุ์นะครับ แล้วก็ค่าแรงอีก สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน หมื่นสองครับสำหรับแตงโมครับหมื่นสอง หมื่นสองพันบาทสำหรับแตงโมครับมีค่าแรงมี ค่าเมล็ดพันธุ์นะครับส่วนค่าปุ๋ยค่ายาเนี่ย ผมถือว่าผมฉีด ให้กับมันก็แล้วกันนะครับค่าปุ๋ยค่ายาค่าสายรดน้ำอะไรเนี่ยเป็นต้นทุนของมันสำปะหลังนะครับ อันนี้ ก็คงไม่ยก ให้กับน้องแตงโมเรานะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่มารับชมนะครับ ดูตอนสุดท้ายนะครับของการปลูกแตงโม ผสมกับ มันสำปะหลังนะครับว่าผลมันออกมาก็คือ มัน ไม่ได้ผลนะครับมันตายหมดนะครับ ก็เริ่มทยอยตายไปเรื่อยๆนะครับคงหมดแปลงแน่นอน อันนี้เราก็ พูดกันตรงๆนะครับไม่ได้มา เลือกให้ดูว่าเออแปลงนี้สวยหรือถ่ายเฉพาะแปลงสวยๆมาให้ดูนะครับ เราก็ ถ่ายจริงๆนะครับของเราที่ลงมือทำนะครับ ก็ ขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับการรับชมแล้วก็วันนี้ก็ขอลาไปแค่นี้นะครับ ก็ฝากช่องต๊อดไทยบ้านขามสอไว้ด้วยนะครับ เผื่อมันจะสร้างรายได้ได้นะครับ ก็ได้นิดได้หน่อยก็ยังดีนะครับ ขอบคุณมากครับ